สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมือในบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องบรรยากาศคึกคักแห้งพี่น้องมื้อนี้คึกคักอีหลี ต้อนรับปีใหม่นัดแรกของปีใหม่ตลาดเชียงหวางเฮาเปิดวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนัดแรกอีหลีพี่น้องเพิ่นเปิดคึกคักอีหลี เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายผู้มาซื้องัวหลายอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะหลายแห้งนั่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาหาซื้อหาขายแล้วก็ มาเลาะชมบรรยากาศคึกคักอีหลีพี่น้องเนาะอุ้ยงัวหลายคือพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวสายพัฒนาเพิ่นมาขออนุญาตเพิ่นเปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ มา ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับถ่ายทำเนาะ แม่ลูกลูกงามเนาะ
ครับผม
แม่สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องลูกเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปดสีแดงจึงคืงสมน้ำสมเนื้อสมพอเพิ่นพี่น้องงามงามลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นก็สายพัฒนามาแล้วเด้พี่น้องแม่ก็แต่งเขามาเรียบร้อยลูกสาวนี่แต่งบ่ยังเนาะ
อันนี้แต่งแล้วครับ
แต่งแต่งเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องอู้สวยทั้งสองเลยพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก เปิดไว้จังไหนโคมนี่
เปิดไว้สี่สิบสาม
สี่สิบสาม สี่หมื่นสามพัน
แม่ผสมแล้ว
สายพัฒนาแม่ผสมแล้วอุ้ยแม่ผสมแล้วใส่พอได้ไหม
ใส่ช็อกโกแลตครับผม
เจ้าจอกเจ้าเจ้าช็อกโกแลตพี่น้องเจ้าช็อกโกแลตนี่เป็นพอพันธุ์อ่ากำลังฮิตเดียวนี่ได้พี่น้องเจ้าช็อกโกแลตสีแดงจึงคืงนี่แม่ลูกลูกแม่แม่ผสมมาแล้วพี่น้องสองตัวสามหัวใจสี่สิบสามมันเปิดไว้เนาะ
แม่นครับต่อรองได้
อุ้ยพี่น้องต่อรองได้เด้พี่น้องนี่งัวเพิ่นแม่เพิ่นนี่สายพัฒนามาแล้วพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
อ่า ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เจ็ดห้าครับ
ศูนย์เจ็ดห้า
เก้าแปดห้าเก้า ครับ
เก้าแปดห้าเก้างัวมาแต่ไสครับ
งัวมาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่ผสมไว้แล้วสี่สิบสามเปิดเปิดไว้ใส่พอเจ้าช็อกโกแลตแต่ว่าตัวนี้เจ้ากาเลตได้พี่น้อง เค เอฟ หกแปด พอดังแห่งยุคเลยพี่น้องนี่สวยๆอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะ ไปหาหอยในหอยจากโพนทรายเพิ่นได้มา อ่ะอย่างมาจักน้อยพี่น้องเนาะมา <laughs> แม่ใหญ่ขออนุญาตเพิ่นไปทางนี้พี่น้องเนาะ อ่ะ มันหมานเด้อครับผม มาเบิ่งงัวจากโพนทรายเพิ่นได้จังได้มามื้อนี้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางนี้ เพิ่นกำลังมาต่อบ่
นี่ละหมูหาตัวเนี่ย
นี่บ่
จานนี่เออแม่นหมดเลยนี่ตั้งแต่แม่นั่นมาหาตัวถึงนี่จ่ายมานี่ละ
แม่นเบิดเลย โอ้ย แม่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้
เออแม่นี่แหละ
บุ้ย
แต่ว่าแม่นี่ขายให้เพิ่นนั่นละก็ทายไปรถ
ขายไปเท่าไหร่นี่
ขายให้เพิ่นหมื่นสิบห้าร้อย
อืมหมื่นสิบห้าร้อยเพิ่นขายไปแล้วแม่นี่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องผู้น้อยสองตัวจังได
ตัวผู้น้อยสองตัวนี่จะได้เศร้าสอง
สองหมื่นสองพันสองตัวนี่พี่น้อง สองหมื่นสองพันพี่น้องนี่ผู้น้อยเอาไปต่อยอดพี่น้องสองหมื่นสองพันไล่ละหมื่นกว่าพี่น้องตัวนี้ใหญ่ตัวนี้น้อยแต่ว่าเป็นตัวใส่กันสองหมื่นสองพันแม่นี่ล่ะ แม่แม่แม่นั่นแยกลูกบ่
แม่นั่นนั่นนั่นแหละลูกมันลูกน้อยตัวนั้น
โอ้แม่น้อยเท่าไรบาทนี่
ขายไงมันขายเลยสิบห้าร้อย
แม่น้อยเปิดจังไหนอ้อแม่ลูกน้อยเปิดจังไหน
แม่ดูน้อยในห้องกันเก้าหก
สองหมื่นหกพันนี่แม่นี่เด้พี่น้องแม่นี่สองหมื่นหกกับลูกนั่นเด้พี่น้องกับลูกงามพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องสองหมื่นหกพันพี่น้องนี่สองหมื่นหกพันนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวงามพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำไตลูกสาวเพิ่นพี่น้องสองหมื่นหกพันนี่แม่เพิ่นพี่น้องนี่แม่นี่แม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นสองหมื่นหกพันพี่น้องนี่ อ่ะ ต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นว่าแกงกล้องเร็วโพดเพิ่นว่าตั้งเทื่อเนาะพี่น้องเนาะตั้งเทื่อกับเพ้อไปเด้พี่น้องแกงพยายามให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นทุกซอกทุกมุมของงัวเพิ่นทุกอ่าอิริยาบถของงัวเพิ่นอยากเห็นทุกอ่า อ่าเขาเอิ้นว่ารอบโตนะพี่น้องแกงกล้องไปลังเทื่อมันก็เร็วเกินไปเพิ่นไล่ตาเพิ่นว่าต้องขอโทษขออภัยอ่าบางคู่บางคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าแฟนคลับแฟนเพจนี่ยี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้สองตัวตัวหนึ่งตัวสองยี่สิบสองนะพี่น้องเนาะตัวนี้ แม่สาวน้อยเท่าไหร่ โอ้ขายไปแล้วสิบห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้องนะตัวนี้ก็ขายไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเพิ่นก็ขายไปแล้ว โอ้เพิ่นได้มาอ้าวเหลือเท่านั้นแหละเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบัดนี้
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ในหอยเพิ่นแจ้งมาจากโซนไส้อันวาตาพ่นไส้พ่นไส้ลืมถามซื้อเพิ่นจักเทื่อ
พอพอพันพ่นไส้
พออัมคันพออัมพันเนาะบ้านพ่นไส้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้โชคดีปีใหม่มันหมานปีใหม่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่นได้งัวชุดมาบักใหญ่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพี่น้องเนาะ เห็นหอยออบมึงหันแวบๆหอยออบเพิ่นหมานแล้วบ่หอยออบ อ่ะอุ้ยงัวซาโลเล่มาจากไสบันซาโลเล่ อุ้ยชุดซาโลเล่เพิ่นไล่ไปเพิ่นได้ขายกันเบิดแล้วบ่เนาะงัวชุดนี่พี่น้องเนาะ อ่าซาโลเล่เอาไปแล้วบ่ครับไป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 ครับผม ซาโลเล่สุดนี่เพิ่นกำลังจูงไปสิสอบถามเพิ่นปาดชุดบักใหญ่ ซาโลเล่บักใหญ่ปาดไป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  พูดอะซาโลเล่ ไล่แล้วจังไดเนาะซาโลเล่เนาะพูดอะเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเพิ่นเอาไปเขาคอกแล้ว เพิ่นซื้อไปแล้ว แม่บักใหญ่สายเท่าสิเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะมาทางพี่พี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวย้อนแสงจังน้อยต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะอ่ะย่างออกมาจังน้อย ออกมาจังน้อยพี่น้อง แม่บักใหญ่สายเท่า เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะสายเท่าเพิ่นกำลังต่อรองกันแล้วพี่น้องเนาะ สายเหนือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สายเท่ามาเบิ่งแม่ใหญ่พี่น้องทางพี่อีกเพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องแม่ใหญ่อีหลีตัวนี้พี่น้อง โอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้อง ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับนี่เปิดจังได
เปิดเศร้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะแม่แยกลูกมาเนาะ แม่นบ่แยกลูกมาบักใหญ่เลยพี่น้องถ่ายสูงร้อยหกสิบได้แม่บักใหญ่สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นแยกลูกมาใหญ่ได้พี่น้องโตกับบ่แม่นโค้งปานใดพี่น้องใหญ่อีหลีพุ่นน่ะสายหูกระทบเพิ่นพี่น้องบักใหญ่แม่แยกลูก สองหมื่นเจ็ดพัน เอาไปต่อยอดได้แม่สายเพิ่นหน้าโค้งสร้างดีๆพี่น้องเบิ่งต้นโตหน้าตาเพิ่น สองหมื่นเจ็ดพัน บักใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาใหญ่ของเพิ่นอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะใหญ่แห้ง อ่า ผู้ใดสนใจเดี๋ยวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
แล้วบ่โทรบ่ฮู้ซ้ำ
โอ้บ่มาเพิ่นมาจากไสฮือ
เออจำบ่ได้
มาจากไสฮือ
แต่มาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเนาะ สองหมื่นเจ็ดพัน เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายเพิ่นพี่น้องอ้าวมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ อ้าว วินหวานว่า <laughs> ทักทายวินหวานว่า โอ้เพิ่นไปทักทายในห้อยอยู่อาว่าสิมาทักทายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องงามงามมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยพี่น้องแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเบิ่งต้นโตเบิ่งแข้งขาหน้าตาเพิ่นพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้อ่ะ สายพัฒนาพี่น้องเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มตัวน้อยๆ ราคาถูกๆพี่น้องเอาไปต่อยอดเนี่ยเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อยอดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามของเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดห้า สามหนึ่งสองเจ็ดพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยต่อรองเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องเนาะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆตัวนี้จักบาทครับนี่
ตัวนี้ก็ทอกันครับ เปิดทอกันเลย
โอ้เปิดท่อกันโอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยทอกันตัวนี้ใหญ่แต่ว่าอยากโค้งจักหน่อยพี่น้องใหญ่คิดขึ้นมาจักหน่อยแต่ว่าโค้งจักหน่อยพี่น้องเนาะ บ่งามทอเพิ่นว่าท่านแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับมันหนาวจักหน่อยเหมือนนี้ <laughs> อ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยมีเบอร์โทรอยู่ป่ะครับขออนุญาตศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสามเพิ่นมาจากไส
มาจากคนไส้ครับ
โพนทรายร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะสิบเอ็ดเด้พี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโทษหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ ไปตาเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาว่าไปต่อยอดราคานี่เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่า มาเบิ่ง งัวบานๆเฮา เพิ่นกำลังมาต่อรอง เปิดจังไหนครับน้อยๆนี่
แปดพัน
ฮะ
แปดพัน
ซื่อๆนี่ห่วย ผมก็เลยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเบิ่ง โอ้ยแปดพันต้นโตดีดีเนาะแม่สาวหน่อยๆบ้านๆนะแม่บ้านๆพี่น้องโอ้มันแยกแม่ไป เหลืออยู่แค่แปดพันเพิ่นว่างัวแปดพันบ่พอหมื่นพี่น้องเนาะ ยาวอยู่เด้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเนาะ เป็นตาเลี้ยงเด้พี่น้องตัวนี้เป็นตาเอาไปปล่อยใส่หญ้าเป็นตาเอาไปปล่อยใส่ธงงัวบ้านๆเฮาแปดพันซื่อๆเพิ่นว่า บ่น้อยปานใดเด้พี่น้องเนาะต้นโตก็ดีเนาะโอ้เป็นตากินหญ้าดีเนาะว่าต้นโตดีดีพี่น้องนะงามเด้เบิ่งงัวกับของงามเด้เนาะแปดพันซื่อๆเพิ่นว่า <laughs> โอเค เพิ่นมาจากไส
มาขอว่าง
ข้อว่างเนาะข้อว่างมาจากน้ำหอยฟางพุ่นล่ะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร ใส่ <laughs> <laughs> โอ้เอาบ่เป็นหยังแปดพันเบิ่งราคาไว้ซะก่อนก็ได้เนาะเพิ่นมาจากอ่าข้อวังเนาะข้อวังยโสธรเฮา แปดพันซื่อๆได้พี่น้องแม่สาวดีเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมขายแม่ไปไปอันนี้คือกำไรเพิ่นว่า <laughs> โอเคโอเคขอบคุณหลายๆครับผม ตัวนี้ ตัวนี้สะดวกบ่เนาะครับขออนุญาตเปิดจังไดครับนี่ หมื่น หมื่นกับหยัง หมื่นซื่อๆห้วย เอ้ยแฮงถือไปหน้าบาดนี้หมื่นซื่อๆได้พี่น้องแม่สาวน้อย ต้นโตดี สูงอยู่ประมาณร้อยร้อยสามสิบบวกประมาณโดยประมาณได้ผมประมาณเอาสิพี่น้องเมืองแข้งขาต้นโตหน้าตาแม่บ้านๆอีหล่าคือมายืนดีแท้ยืนซื่อๆพี่น้องหรือเพิ่นหนาวบ่ <laughs> หมื่นซื่อๆฮู้ๆเชื่องๆเพิ่นว่าอ้าวงัวบ้านๆเฮาซื่อฮู้เชื่องๆอ่ะ เจ้าของเพิ่นกำลังกินข้าวจีแซ่บอยู่บ่ข้าวจี <laughs> มันอุ่นเนาะกินข้าวจีแล้วมันอุ่นได้แก้หนาวพี่น้อง อ่ะหมื่นซื่อๆเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต มาจากไสก็คือ ศรีสะเกษเนาะอำเภอใด โอ้ยางชุมน้อยศรีสะเกษมาใกล้ๆกันเด้พี่น้องยโสขอวังศรีสะเกษยางชุมน้อยอยู่ติดกันเด้พี่น้องเพิ่นมานํกันเพิ่นมาอยู่นํกันคนละจังหวัดแต่ว่าอยู่ติดกันเพิ่นว่าเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรหมื่นซื่อๆแปดพันซื่อๆเพิ่นว่าโอ้พี่น้องงัวเพิ่นสองตัวนี่เป็นตาซื้อแต่ว่าเสียดายแต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักเนาะคึกคักได้ตลาดนัดมื้อนี้คึกคักเพราะว่านัดแรกของปีใหม่ ในห้อยมาหลายผู้มาซื้อก็มาหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักอีหลีพี่น้องพูดอ่ะคึกคักงัวหลายพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องเลาะชมบรรยากาศไปนำเปิดราคางัวไปนำนะพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อมาเบิ่ง
ว่าไงจะเอาสองหมื่น
แม่ลูกกันบ่นี่แม่ลูกบ่ครับนี่เปิดจังไหนแม่ลูก
นะ
เปิดจังไหน
ว่าอยากได้สองหมื่นสาม
สองสามเพิ่นอยากได้สองหมื่นสามแม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องแม่แม่ลูกแรกเนาะแม่ลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องสองหมื่นสามพันจ่ายลูก แม่นี่คือจ่ายลูกคือแม่ <laughs> แม่กับลูกว่ามันตัวเดียวกันพี่น้องเบื้องหน้าเพิ่นติล่ะคือกันคักนี่โอ้แต่ว่าแม่ต้นโตดีเด้พี่น้องต้นโตดีขนาดให้นมลูกได้นี่ยังดีอยู่พี่น้องสองสามเพิ่นอยากได้พี่น้องสองหมื่นสามพันเพิ่นอยากได้แม่ลูกลูกแม่โทษครับอ่ะ โอ้โทษโทษโทษย่างเหยียบตะเพิ่น <laughs> อ่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้องอ่ะ อยากแกงกล่องเร็วอยู่ที่พี่น้องต่อขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่รับชมเนาะพี่น้องเนาะลังเทืออ่ะบรรยากาศมันพาไปเนาะก็เลยได้แกงกล่องน้ำเพิ่นอ่ะสองหมื่นสามพันแม่ลูกลูกแม่ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
หนึ่งหกห้าสอง
หนึ่งหกห้าสองเพิ่นมาจากไส
มาจากข้าวกันแก้วครับ
คำเขื่อนแก้วยโสธรมันหมาเด้อครับผมแม่ลูกยี่สิบสามมันเปิดไว้พี่น้องอ่ะย่างต่องัวเพิ่นอ่านี่จักหน่อยเพิ่นลังตัวมันก็บ่เคยเข้าสนามแล้วพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสองหมื่นสามพันได้พี่น้องเป็นตาซื้อเลี้ยงอยู่อ่ะย่างต่อบักปูสายเหนือเพิ่นเพิ่นว่าทายถ้ำนี่เบิ่งแหน่สายเหนือก็ได้เพิ่นว่า
ครับครับ
ขอขออนุญาตสะดวกบ่หมื่นสี่พัน ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันอันสายเนื้อพี่น้องสีแดงจึงคือเลยโอ้ตัวถือได้ขนาดสายหมื่นเจ็ดพี่น้อง ผมบอกผิดว่าหมื่นเจ็ดบ่ โอ้บ่ผิดพี่น้องว่าบ่ผิดหมื่นเจ็ดเพิ่นว่าพี่น้องนี่บ่น้อยปานใดเด้พี่น้องตัวนี้สายเนื้อตัวนี้สิบสี่ก็บ่น้อยพี่น้อง โอ้ย ในห้างเพิ่นบ่ทันมาให้บ่ ในห้างบ่ทันมาให้บ่ แต่ว่าให้หน่อยว้ายพี่น้องเมื่อวานนี่ผมเบิ่งราคาซ้ำนี่มีแต่สองขึ้นเด้ มื้อนี้สิบเจ็ดป้าโทษพี่น้อง โอ้ตัวนี้สิบสี่พี่น้องไปตาเลี้ยงไปตาเอาไปต่อยอดเอาไปเข้าคอกขุนพี่น้องเอาไปต่อยอดหากำไรเพิ่นมาจากไสฮึ มาจากไสก่อน ยโสเฮาบ้านใด ฮะ บ้านใดก่อนครับ
อยู่หนองคูครับ
โอ้บ้านน้องคู่นี่ตัวนี่บ้านน้องคู่บ้านกระเดาน้องคู่บ้าน ดงบางน้องคู่เนาะดงบางน้องคู่สิบเจ็ดสิบสี่ บ่ฮู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่เพิ่นมีเบอร์โทรอยู่บ่ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร เบอร์โทร
จำบ่ได้
โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้บ้านน้องคู่เด้อเพิ่นมาจากน้องคู่งัวเพิ่นคือถือแท้ โอ้พี่น้องแต่ปานนั้นในห้อยในห่างยังมาให้หน่อยกว่านี้อยู่เพิ่นว่าเอ้ามันหมานครับผม เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องสิบเจ็ดเด้อตัวน้องพี่น้องตัวนี้บ่น้อยเด้อพุ่นน่ะ สิบเจ็ด ตัวนั้นสิบสี่อ่าสิบสี่ตัวนั้นอ่ะ มันหมานครับผมอ้าวย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแต่ประมาณนี้ก่อนเนาะคลิปนี้พี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดี <laughs> มันคือใหญ่แต่ตัวนั้น เออโธ่ขออนุญาตครับต้นนี้เปิดจังไดลูก
นี่เปิดสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันเพื่อนทองบ่ฮือ
ม่านสามเดือน
สามเดือนแล้วใส่พอได้ไหวฮือ
ใส่ช็อกโกแลตครับ
เจ้าช็อกโกแลตน่ะพ่อดังเจ้าช็อกโกแลตพ่อดังในสมัยนี้เลยเจ้าช็อกโกแลตพ่อแม่บักใหญ่พี่น้อง สี่หมื่นกับ ห้าห้าพันเนี่ยพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นเพิ่นนี่สายใดฮือ ต้นโตที่ดีพี่น้อง
จังว่าครับ
เขาแต่งมาให้เรียบร้อยสายดังอยู่ดอกแม่เพิ่นเบิ่งที่ล่ะ สายพันธุกรรมสุดยอดพี่น้องงัวพันธุกรรมดีเพิ่นมาตลาดใหม่เนาะเพิ่นมาตลาดใหม่สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่เพิ่นใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้สามเดือนแล้วเด้พี่น้องเพิ่นมีเอกสารอยู่เนาะมีเอกสารพร้อมเด้พี่น้องโตบักใหญ่ได้บ่โตน้อยได้เพิ่นพูดอ่ะ ท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกโตใหญ่พันธุกรรมสุดยอดแล้วพี่น้องเบื้องหลังเพิ่นเปเล่เป็ดใส่เจ้าช็อกโกแลตพ่อดังไว้พร้อม สี่สิบห้าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดโตบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมสี่สิบห้าเลยพี่น้อง สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้งัวใหญ่หลายเลยพี่น้องมัน งัวใหญ่หลายหลายพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจงัวใหญ่งัวโค้งสร้างงัวสายพันธุ์หน้าสุดยอดเลยมื้อนี้ อ่ะ สวัสดีครับ
ครับผม
อันคือมางัวมื้อนี้แต่เก่าเห็นเพิ่นอยู่ควาย
อันเลี้ยวคุ้ยไหมครับ
โอ้ยแล้วควายแล้วก็มางัวเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นก็เอาหลายทางเด้
ครับ เลี้ยวเลี้ยวคุ้ยเลี้ยวคุ้ย
สายหูเฮาเปิดจังได
อันแบบเปิดอันอันเอาแบบราคาเนี่ยเลยไหมครับ
เอาราคาเนื้อเนาะตีเป็นเนื้อเนาะเท่าไหร่
ครับตีเนี่ยเลย ผมมองสี่หมื่นสามพันห้า
สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเอาไปสายเนื้อเพิ่นว่าเพราะว่ามันใหญ่มันตันมันอ้วนแล้วเพิ่นว่า
ครับสายเนี่ยเลย แมนแมนตัด
บ่ได้เฮ็ดหยังอีกแล้วเพิ่นว่าเอาไปต่อเลยสี่หมื่นสามพัน
แมน สี่หมื่นสามพันห้าพี่ สามพันห้า ครับลองลองราคาลอง
ต่อรองเอาเออหลอดสี่เท่าใดว่าซั่น
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนครับ
<laughs>
เอาที่ขายเลยนะ ดี ที่ขายเลยเอาสิบห้าร้อย
ดีๆเท่าไหร่
สิบห้าร้อยสำหรับพี่
เออ
ปีใหม่ปีใหม่
เออเพิ่นอยากให้หลอดสี่เพิ่นเปิดสี่เอาไปลูกไปอ่ะตัวบักใหญ่พี่น้องสี่หมื่นสามพันเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าในห้อยจากเวียดนามเพิ่นตมาให้เพิ่นให้หลอดหมื่นเพิ่นว่าให้อ้อให้หลอดสี่เพิ่นว่าใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาบักใหญ่เด้พี่น้องสี่หมื่นสามพันเพิ่นหนีแล้วบ่ในห้อยเวียด <laughs> มาให้ไต่สี่ว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นให้ไต่สี่พัน
โตบักใหญ่เพิ่นว่าพุ่นใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ครับศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
แปดห้าเจ็ดแปดครับ
แปดห้าเจ็ดแปดเพิ่นมาจากย่างซุปหน่อยศรีสะเกษผู้ใดพี่น้องโตบักใหญ่พุ่นธรรมดาเพิ่นอยู่สายควายแต่ว่าเพิ่นแล้วควายแล้วเพิ่นมางัวสี่สิบสามเพิ่นวัดไหวต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมไปพุ่นเพิ่นมาต่ออีกแล้ว <laughs> อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวพี่น้องลืมไปหาห้อยออบมื้อหันนี่เพิ่นกำลังมาต่อรองห้อยออบเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองมื้อนี้คลิปแรกเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ